ครับเพื่อนครับสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับก็ให้ดูชุดขยายอันนี้ของเรานะครับ นะครับ พิเศษเอ่อจากสูตรเพิ่มเติมก็คือ สูตรนี้จะมีไข่ไก่ น้ำปลานะครับ น้ำปลาร้ากะปิ เนี่ยสองแถวนี้จะเป็นสูตรพิเศษของเรา ครับ ปกติเราจะไข่ไก่น้ำปลา ชูรสแค่นั้นนะครับ แต่สองแถวนี้ลองใส่น้ำปลาร้าด้วย แล้วก็กะปิ กะปินี้ใส่แค่หนึ่งช้อนแกงนะครับ อัตราส่วนคือไข่หนึ่งฟองน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนกะปิหนึ่งช้อนนะครับ หรือไข่สองฟองน้ำปลาสองช้อนแกง น้ำปลาร้าสองช้อนแกงกะปิหนึ่งช้อนแกง ก็คือกะปิเราจะใส่หนึ่งช้อนแกง ช้อนแกงนะครับวันอันนี้เริ่มทำนะครับ วันนี้ก็จะมีอายุ สิบสองวันนะครับสำหรับชุดขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรา น้ำธรรมชาตินู่นนะครับ น้ำแม่น้ำ นู่นนะครับนู่น น้ำแม่น้ำนะครับ อาหารไข่ไก่น้ำปลา น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็กะปินะครับ ก็ประมาณนี้เลยสวยมากๆก็คือแดงมากนะครับ นี่แค่สิบสองวันชุดขยายของเรานะครับ การใส่หัวเชื้อครั้งแรกที่เคยลงภาพไปให้ดูนะครับ ก็คือเทไปเลยนะครับ ให้น้ำเป็นสีชมพู พอนะครับ อืมนะครับ มันอยู่ที่หัวเชื้อด้วยนะครับ เวลาขยายเชื้อเราใส่เชื้อเยอะเชื้อน้อย นะครับ และมันอยู่ที่หัวเชื้อด้วยนะครับ คุณภาพความแข็งแรงของเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เวลาเอามาขยายเชื้อ นะครับ ครับ อันนี้ยังไม่เขย่านะครับ เราจะเขย่าขวดวันละหนึ่งรอบ นะครับ เนี่ยนะครับ อาหาร เห็นไหม นะครับ อาหารอยู่ตรงนี้แดงเลยนะครับอ่ะเขย่าขวด ถามว่าอย่างนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ให้แดงเข้มกว่านี้นะครับ ดูเราเวลาเราจะใช้งานเราดูที่สีนะครับ ดูที่มันแดงเข้ม เนี่ยนะครับ อาหาร อ่ะเขย่าขวดอย่างเงี้ยคือยังต้องแดงกว่านี้อีกนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ สวยเลย นะครับ อายุสิบสองวันชุดขยายของเราเห็นไหมครับ โอ้โหมันสุดยอดมันแดงมากนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอ่ะเขย่าขวดเขย่าขวดก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเวลาตัวตะกอนเนี่ยมันจะแดงสวยเขย่าขวดมันก็จะจืดหน่อยนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้ อ่านะครับแวบนี่นะครับโอ้โหมันสุดยอดนะครับวิบวับเลยมันแดงจริงๆนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ อ่าน้ำธรรมชาติอาหารไข่ไก่น้ำปลาชูรสเนี่ยเขย่าขวดแหละแดงสวยนะครับ อ่าอันนี้ เขาเรียกเขย่าขวดวันละหนึ่งรอบนะครับ อ่าตรงนี้ก็แดดแรงแดงแรงเนี่ย เนี่ยพักขวดมันก็บุบบี้แบบนี้เห็นไหมครับมันเป็นเรื่องของอากาศนอกกับอากาศข้างในนะครับ แต่เราก็ไม่คายฝา ถ้าเราคายฝาขวดมันก็จะคืนตัวเห็นครับมันบุบบี้ที่เราเคยบอกไปนะครับ ก็ไม่ต้องคายไม่เป็นไรไม่เกิดผลเสียหาย นี่นะครับ แดงเป็ดเลยอ่ะใบไม้ เห็นไหมครับนี่ อ่าเขย่าเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามวิบวับเลย ครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องให้แดงกว่านี้ดูจากหลังการที่เราเขย่าขวด นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นมีขวดใหม่ขวดเก่าด้วยก็คือขวดเก่าก็คือขวดที่เราเคยขยายเชื้อเอาไว้แล้ว เราก็มาทำไม่ต้องล้างนะครับเพราะเชื้อจุลินทรีย์เขายังติดอยู่ที่ขวดอยู่เนี่ยอันนี้ขวดเก่าเห็นไหมครับ นี่เป็นขวดใหม่ นะครับนี่เอออันนี้ขวดเก่า เห็นไหมครับนั่นแหละขวดมันจะบุบบี้แบบนี้ถ้าเราคายฝาขวดมันจะทรงตัวแต่นี้เราไม่ต้องคายมันไม่ได้เสียหายอะไรนี่นะครับ แดงสวยเลยวิบวับเลย นี่นะครับเราก็จะมาเขย่าขวดวันละรอบ แบบนี้ นี่นะครับ สวยเลย นะครับ เห็นไหมครับทุกขวด ตอนที่เราขยายเชื้อใหม่ๆนะครับตอนที่เราทำใหม่ๆเลยนะครับมันก็จะมีสี่ สามขวดสี่ขวดห้าขวดอะไรที่มันมีแดงบ้างไม่แดงบ้างนะครับนี่คือวิธีการอีกเทคนิคหนึ่งที่ให้เราทำตามได้นะครับเวลาเราที่เราขยายเชื้อมันก็จะมีแดงบ้างไม่แดงบ้างแดงไม่เท่ากันบ้างก็มีนะครับแต่เวลาที่เรามาเขย่าขวดนะเราถือหัวเชื้อมาเลยขวดหนึ่งขวดไหนที่มันแดงน้อยหรือแดงไม่เท่ากันให้เราเติมไปเลย นะครับนึกออกนะเอาเชื้อสีแดงเติมไปเลยแล้วก็เขย่าขวดเนี่ยมันก็จะแดงพร้อมกันแบบนี้คือบางครั้งเนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้การแก้ไขการปรับเปลี่ยนการเพิ่มเติมการอะไรอย่างนี้ด้วยตัวเราเอง นะครับ อ่ะนี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมอ่ะสวยเลย อันนี้เขย่าไปแล้วเมื่อกี้นี้เอาไปให้แม่ดูว่าสวยมากนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหทุกขวดมันแดงมากเนี่ยขวดนี้ตึงๆเนี่ยคายปากก็จะฟี่มีแก๊สหน่อยแต่ไม่เป็นไร นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไล่เขย่าให้หมดนะครับคือตอนที่เราทำขยายครั้งแรกแล้วมันก็จะมีอยู่สองสามขวดสี่ขวดห้าขวดมันแดงไม่เสมอกันหรอกนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกขวดนะครับแต่เวลาที่เรามาเขย่าขวดเรา นะครับเห็นขวดไหนที่มันแดงน้อยหรือแดงไม่เท่ากันเราก็เอาหัวเชื้อของเราที่เราถือมาด้วยขวดหนึ่งอ่ะคือเติมไปเลย นะครับเติมขวดที่มันไม่ค่อยแดงนะครับมันจะได้แดงเท่ากัน นี่คือการ ไอสมมติว่าหัวเชื้อขวดนี้ อ่ะแบบนี้นะครับ เวลาที่เรามาเขย่าขวดเนี่ยเราก็ถือมาเลยขวดหนึ่งนะครับก็เขย่าไป คือเขย่าไปแก้ไปเติมไปอ่าอันนี้ก็แดงสวยนี่นะครับ สั่งไปขยายได้นะครับ นะครับก็เติมไปอันไหนที่มันแดงน้อยก็เอาอันนี้เติมไปเติมไปเติมไปเขย่าขวดวางตากแดดต่อมันก็จะแดงเท่ากันแบบนี้ นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับใครจะเอาสั่งได้นะครับหัวเชื้อนำไปขยายเชื้อแดงวิบวับอย่างนี้เลย นะครับอันนี้คือเอามาให้ดูนะครับชุดขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอายุสิบสองวัน นะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันนะก็ใช้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นคลิปนะครับ สาระน่ารู้สั้นๆนะครับ อาหารไข่ไก่น้ำปลานะครับ น้ำปลาร้ากะปินะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แต่มียกเว้นกะปิอย่างเดียวใส่แค่หนึ่งช้อนแกงพอ อย่างอื่น ถ้าไข่สองน้ำปลาสองน้ำปลาร้าสองกะปิหนึ่งถ้าไข่สี่น้ำปลาสี่น้ำปลาร้าสี่กะปิหนึ่งกะปิดีคือเราใส่แค่ช้อนเดียวพอนะครับ ก็ขอบคุณครับ